ว้าว บ้านสะอาดสดชื่นรูจมูกจังค่ะ
เอาซันไช่ตื่นแล้วเหรอ ก็วันนี้พี่ซื้อเครื่องดูดฝุ่นใหม่มาให้ตากล้องใช้นะสิ samsung jet หกสิบ Pet ดูดดีเยี่ยม โดยเฉพาะขนแมว บ้านก็เลยสะอาดเป็นพิเศษ
ดีจังค่ะ แบบนี้น่านอนกลิ้งเล่นบนพื้นจัง ฉันนอนด้วยคนจ้ะ สบายตัวจัง พี่ฟูจ้ะ ช่วยเล่านิทานให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม
ได้สิ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแมวนิสัยดีแล้วหล่อตัวหนึ่งเดินเล่นอยู่ริมน้ำลาลาลามีความสุขจัง วันนี้ซื้อของดีของเด็ดมาใหม่ เครื่องดูดฝุ่น samsung jet หกสิบ Pet สุดใช้ไลที่ใครๆต่างก็ชื่นชมว่าดูดขนแมวขนหมาได้สะอาดเกลี้ยงเกลา เอาไปใช้ในหมู่บ้านแมวของเราทุกคนคงดีใจ ถือไม่ดีหลุดมือจมน้ำไปแล้ว ใครน่ะ
<laughs> ดูเอาก็น่าจะรู้
ปีตาขนเหรอ
จะบ้าหรือไง ข้าคือเทวดา เจ้าทำเครื่องดูดฝุ่นตกน้ำใช่หรือไม่
ใช่ฮะ ท่านเทวดาช่วยด้วย
ได้ ข้าจะช่วยงมให้เอง เอ้า นี่เครื่องดูดฝุ่นเงินของเจ้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่ฮะ
อ่า งั้นเครื่องดูดฝุ่นทองอันนี้ล่ะ
ไม่ใช่เองนั่นแหละ
<laughs> เจ้าเนี่ยเป็นคนดีนะไม่โลภมาก งั้นข้าจะให้รางวัลเป็นเครื่องดูดฝุ่นเพชร
ไม่เอา จะเอา Samsung jet หกสิบ Pet อันที่ผมซื้อมานะ อย่ามาทำเป็นคนดีหน่อยเลย ท่านกะจะเอาอันอื่นมาแลก แล้วเมมของข้าไว้ใช้เองใช่ไหมอ่ะ
ชิ โดนจับได้ซะแล้ว อ่ะ เอาคืนไปเลย นิดๆหน่อยๆทำเป็นเขี้ยว
และกับเครื่องอื่นไม่ได้เด็ดขาด ต่อให้เป็นเครื่องดูดฝุ่นอันไหนก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ เพราะ Samsung jet หกสิบ Pet คือเครื่องดูดฝุ่นไร้สายพกพาสะดวก แรงดูดสูงปรี๊ดที่สร้างมาเพื่อบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ
ทำไมต้องเป็นสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ
ก็ข้าเป็นแมว จะเอาไปใช้ในครอบครัว ข้ามีพี่น้องแมวตั้งสี่ตัว เกาทีนะขนฟุ้งกระจายไปทั่วบ้าน ติดตามพรมผ้าม่าน มุมห้อง ทาสข้าที่เป็นมนุษย์จะเป็นภูมิแพ้ตายอยู่แล้ว ต่อให้ใช้เครื่องดูดฝุ่นไหนๆ ก็ไม่เหมือนเครื่องนี้ แล้วดูหัวแปรงได้เซ
เออ สวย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 
ไม่ใช่ มันคือหัวแปรงสัตว์เลี้ยงที่ทำมาเพื่อดูดขนร่วงโดยเฉพาะต่างหากล่ะ ไม่ว่าจะขนเยอะเบอะกะมหาศาลหรือติดแน่นแค่ไหน ติดตามซอกโต๊ะตู้ต่างเตียง คอนโดแมว โซฟา ผ้าม่าน ด้วยแรงดูดมหาศาลก็ดูดได้หมดจด ด้วย mini motorized tool ที่ใช้ดูดขนสัตว์โดยไม่พันหัวแปรง ไม่ว่าขนจะยาวแค่ไหนยังไงล่ะ
ขนแบบเจ้าก็ไม่พันกันเหรอ
ไม่พัน
ไม่พันหัวแปรง
ไม่พันขาตัวเองตายก็บุญแล้ว
โถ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 น่าสงสาร
เพราะงั้นถึงต้องเป็น Samsung jet หกสิบ Pet ยังไงล่ะ ถ้าไม่ใช่อันนี้มันดูดไม่หมดจริงๆ
โอเค เข้าใจแล้ว เห็นน้ำหนักเบาๆอย่างนี้ แรงดูดเยอะมากสินะ แถมยังสวยอีกด้วย
แน่นอนสิข้าจะฉายโฮโลแกรมให้ดูนะ เพราะ Samsung jet หกสิบ Pet ดีไซน์สุดล้ำ สวยหรูดูดีมีระดับกับสี rose gold เหมาะกับบ้านคนยุคใหม่สไตล์โมเดิร์นวางตรงไหนก็เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ น้ำหนักเบากระทัดรัดเพียง หนึ่งจุดสี่แปด กิโลกรัม จับมือเดียวก็พลิ้วๆมาพร้อมกับฟิลเตอร์กรองฝุ่นถึง ห้า ชั้น ดักจับได้เล็กสุดถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน แถมยังลดสารก่อภูมิแพ้ได้ด้วย นี่เห็นไหม ยกดูดได้ถึงเพดาน ซอกซอนทุกซอกทุกมุม สะอาดเรียม ลึกซึ้งถึงง่ามคอนโด
ซอกก็พอ
ซอกคอนโด ใช้งานคู่กับ Clean Station ช่วยดูดฝุ่นออกได้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องถอดประกอบกล่องดักฝุ่น
โหสุดยอด
พอหมดกังวลเรื่องการทำความสะอาด สารก่อภูมิแพ้ ฝุ่นกวนใจ ก็มีเวลานอนกลิ้งเล่นสบายๆ อยู่กับหมาแมวที่บ้านได้มากขึ้น happy กันทั่วหน้าเลยยังไงล่ะ
โหยอยากกลิ้งบ้างอะอยากกลิ้ง
ได้เลย ท่านเทวดาเองก็มี Samsung jet หกสิบ Pet เป็นของตัวเองได้ เพียงแค่สั่งซื้อที่แอป Shopee Lazada หรือ Samsung dot com
โห ขอบใจมากเลยนะ ราคาไม่แพงด้วย เกือบจะเอาเครื่องดูดฝุ่นทองไปแลกแล้วไงอะเมื่อกี้
เออจะจะว่าไปเรารับเครื่องดูดฝุ่นทองมาขายแล้วเอาไปซื้อ Samsung jet หกสิบ Pet เยอะๆเอาก็ได้นี่นา
ไม่ทันแล้ว
และแล้วทั้งชายหนุ่มและเทวดาต่างก็ซื้อ Samsung jet หกสิบ Pet ไปใช้เองที่บ้านอย่างมีความสุข น้องๆได้นอนกลิ้งเล่นบนพื้นอย่างสบายใจ ทาสก็มีความสุข happy ending
สนุกจังค่ะ เพิ่งรู้ว่านอนบนพื้นมันสดชื่นแบบนี้ ง่วงอีกแล้ว ขอสักงีบนะคะ
ฝันดีฮะ
ว้ายเครื่องดูดฝุ่นตกน้ำ
อ้าว งั้นข้าจะช่วยงมหาให้นะ เอ้า Samsung Jet หกสิบ Pet ใช่ไหมที่เป็นของเจ้าน่ะ
ไม่ใช่จ้ะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นธรรมดา
เอาเถอะ ใช้นี่แทนนะ
แต่เครื่องของฉันไม่ใช่
ใช้เถอะ อยากให้ใช้ เปลี่ยนเถอะ ลองดู ลองดูนะ สักครั้งแล้วจะรักเลย
ซัมซุง jet หกสิบ Pet เพื่อนรู้ใจคนรักสัตว์